อ่าเอาละครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม ETHChannel นะครับ แล้วตอนนี้เรากลับมาอยู่กันกับเกม Watch Dogs ครับ แล้วคนนี้เขาจะหยุดรถทำไมครับผมแม่ โอเค ก็หลังจากคราวที่แล้วที่เราไป โอ้ย ชาวบ้านแตกตื่นนะ หลังจากคราวที่แล้วที่เราไปไล่จับ ไอ้ไล่จับคนมาเป็นคุณลุงของใครสักคนนี่แหละฮะ โอเค วันนี้เราจะมาทำภารกิจกันต่อ ภารกิจอยู่ตรงนิดเดียวครับ ใกล้ๆไม่ไกล โอเคเราไปกันเลยครับ ก็ขับรถนิดเดียวก็ถึงแล้วครับแม่โอเคทำไมรู้สึกว่าเมืองมันร้างๆไงไม่รู้ คิดไปเองหรือเปล่า ทำไมเมืองมันร้างๆวะเฮ้ย โอ้โอ้ขอโทษขอโทษ โอเค จะถึงแล้วนะฮะ ตรงนี้ครับ ชื่อ ชื่ออะไร โอ้โห ชนเละเทะ ชื่อ Dead in Pew นะครับ ผม โอเค เริ่มกันเลย ยังเป็น แอค หนึ่งอยู่นะฮะ
Palin Correctional Center.
เล่นช้าเหลือเกิน
They recently upgraded the place with Blume's state-of-the-art security. Network locks, automated surveillance. If they were holding the guy in an older prison, I'd have a problem, but Blume's right on this one. They do make life easier through technology.
คือ นี่มันเรา อ้าว ต้องโชว์ปืน อ้าว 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 ขนาดโชว์ปืน มันจะทำอะไรล่ะครับ
Let's go.
อ้าว พาเราเข้าห้องขังไหมวะ
Tell Jordy we're even now.
อืม มันเอาโทรศัพท์มาให้เราละ
Don't move.
โห เอเดน
Pierce. Aiden.
โทรศัพท์ครับ ปึ๊บ สมิธ โจสมิธ แหม โทรศัพท์แฮกตอนพิมพ์ไอ้นั่นด้วย เปลี่ยนเป็นโจสมิธ ตอนนี้เราเป็นคนคุกครับ เพราะว่าเราจะมาเนียนทำภารกิจอะไรบางอย่าง โอเค กด E ลุก
I already told you, man. You ain't never gonna find it until it's stuck between your shoulder blades.
อืม
Yeah, yeah, get in there.
โอเค เขาส่ง
I got twenty minutes of rec time, motherfucker.
คนร้ายเข้าห้องขัง เราก็เป็นคนร้ายอะครับ แม่ โอเค กด คาเมล่า เราต้องไปแฮ็กถึงอีก ยี่สิบสาม เมตร เราต้องไปแฮ็ก โอ้ ยังไงเราก็มีโทรศัพท์ เราก็ทำอะไรก็ได้อยู่แล้วครับ โลกนี้เป็นของเรา แม่ ไปเลย ไปไหนกันต่อแล้วครับเนี่ย งงแล้วตอนนี้ ชิบหายแล้วไง อืม มันมีกล้องทุกคนนะ ต้องเข้าไปแฮ็กอันนี้ใช่ไหม ยังไงวะเนี่ย เอิ่ม เดินไป เดินไป อ่า เราต้อง รอไอ้พวกตำรวจหน้าโง่มันเดินไปให้เราแฮ็ก อ่า ถึงละ ถึงกล้องข้างในเนี่ย เอ้ย ทำไมมันดีเทคเราวะ
Jordi,
อู้
I'm inside.
ประตูเปิดละจอร์ดี้
Uh, obviously.
Cut the shit.
ฉันอยู่ข้างในละ
I should have sent you in here. This was your mistake.
You might want to keep it down. You'll end up with a free trip to solitary. I can't get you out.
I'm gonna find the inmate schedule. I'll be in touch.
โอเค เราไปกันต่อ อืม ตรงนี้มีตำรวจหนึ่งคนครับผม ซึ่งข้างบนเขาไม่น่าจะเห็นเรา แต่เราจะไปยุ่งกับเขาทำไมครับ แต่มันก็ต้องยุ่งครับตอนนี้ เพราะว่าแม่งขวางทางครับผมแม่ โอเค กะว่าจะไม่ตีใครนะเนี่ย แม่ ลงข้างล่างดีกว่า เหมือนมีคนอยู่แถวๆนี้หรือเปล่า ไม่มี มันกดผิด มันให้ unlock กดผิด กดผิด โอเค ประตูเปิด อ่า เข้าไปในห้องนี้ กด E อะไรคืออะไร
Jordi, I found the schedule. Where's the exercise yard?
เจอตารางแล้ว
Up top.
ให้ขึ้นไปข้างบน เมื่อกี้ได้ถามให้วิ่งไปไหน โอเค ขึ้นข้างบน เอ้ย เมื่อกี้ เหมือนเจออะไรสักอย่าง อ่า audio lock โอเค แล้วกดปิดไป มันจะได้ ได้ achievement นะฮะ อ้าว เชี่ย ทำไม detect กูวะ ทำอะไรผิด oh no โอเค เอาใหม่ แม่ รู้ยังไงวะ โอเค เราต้องไปอีก สามสิบแปด เมตรนะฮะ โอเค เรามา โอ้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  เรามาทักทายเพื่อนๆ ฮัลโหล ว่าไงเพื่อน กดผิด กดผิด โอเค โอ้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  เหมือนจะเห็น เหมือนจะเห็นแต่ก็ไม่เห็น โอ้โอ้ ชิบหายเกือบแล้ว อ่ะ เราไปก่อนเลย ข้างบนจะมีใครเห็นเราไหม รีบๆไปดิคุณลุง เห็นปะวะ ไม่เห็นหรอก โอ้ยแต่อันนี้จะเห็น โอเค ไป ไปกันต่อเลย ทางสะดวกแล้ว เรียบร้อย
Tough on this new policy.
ไงต่อจ๊ะ
They think they can nose us out of jobs with this automation shit?
แฮกอะไรอีกล่ะ
Keeley said his paycheck took a hit too.
เราต้องเข้าตรงนี้ก่อนนะครับผม
Blows, man. This totally blows.
ไปตรงนี้ โอเค เดี๋ยวไอ้นี่ก็จะเดิน โอเค แล้วเราก็ unlock นี่ ไอ้ตามจริงเราไม่ต้อง เราเดินเข้าไปเองก็ได้ปะ รอไอ้นี่ก่อนครับ ไอ้นี่มันจะทำอะไร โอเค มันหันทางอื่นแล้ว เรา เรารีบไป รีบไปเลย ไอ้นี่โดนแน่ๆ โดน อ้าว เวรกรรม มันไม่ให้เห็นตัวว่ะ เราทำไงกันต่อกับไอ้อ้วนนี่ครับ เดี๋ยวก่อนนะ แฮกได้เลยไหม ไม่ได้ ต้อง ถ้าเราส่องกล้องกดแฮก อ่า ก็ได้นี่ อืม จับเวลา เวรกรรม โอเค อย่างนี้ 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 อย่างนี้หรือเปล่า ไม่ดิ ต้องงี้ ก็อย่างนี้ อย่างนี้ อย่างนี้ โอเค ปลดล็อกปุ๊บ ตรงนี้ต้องอย่างนี้ แล้วก็เอาอันนี้เข้า โอเค
If I remember right, this guy had his own Picasso ink all over.
เรียบร้อย อ่า โอ้ย มันเห็นเราอะ โทษ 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 เราต้องไปแอบเนียนๆ ต้องต้องอยู่
They think they can nose us out of jobs with this automation shit?
ตรงเนี้ยต้องอยู่ตรงนี้แหละ โอเค เราก็ส่องกล้อง
Keeley said his paycheck took a hit too.
ไป นะครับผม
Blows, man. This totally blows.
โอเค เรา เดี๋ยวเรารอ รอมันคุยนี่แหละ นะ กด unlock ไปก่อน แล้วเดี๋ยวมันจะเข้ามาในห้องแล้วก็กด แฮก นะครับผม นี่เลย แฮก เรียบร้อย มาเล่น เล่นเหมือนเดิมครับ รีเพย์อีกรอบ แม่ คราวนี้นี่เซียนละ เซียนเลย เซียนเลย มันเป็นอะไรที่ง่ายมากครับ นี่เล่นครั้งแรกเลยเนี่ย แบบโอ้โหชิวๆ
If I remember right, this guy had his own Picasso ink all over his face.
โอเค
Ugly as shit.
ตอนนี้อยู่บนดาดฟ้าเรียบร้อย
Makes him an easy mark. He's up here somewhere.
ให้เราหาคนใช่ไหม Find the Stadium Survivor รอ Leonzo หาคนร้ายรอ Leonzo หน้าตาเป็นไงก็ไม่บอก อืม ส่องเข้าไปอีก โอ้ ทำไมตรงนั้นมันสุด รอ Leonzo หาต่อไป เล่นบาสอยู่หรือเปล่าครับ ไม่ใช่ หรือจะเป็นคนนี้ครับ ส่องไม่ถึงด้วย มีแวว มีแวว อันนี้แฮกทำไมล่ะ อ่า แฮก
Change of plans. Our prisoner transfer was a bust. So your plan B.
อ๋อ
What do you need us to do?
มันเป็นแผนของตำรวจผม
Whatever it takes to get this guy talking.
ว่ามันต้องเป็นคนนั้นอะ
You got it.
หรือไม่ก็คนนี้ หรือไม่ก็คนนั้น คนนี้ไม่ใช่ว่ะ ชิบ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  หาเจอไหมวะ ไปกล้องนี้กัน คนนี้เปล่า นั่งหลบมุมใช่เลย เลียนโซ่ โอ เค
Now, I'm gonna get you off the roof.
ฉันจะพาแกออกไปจากดาดฟ้า ตำรวจมันยืนมุงอะไรกัน โอเค เราต้อง เราต้องรออย่างงี้ใช่ไหม รอมันคุย
Where are we going? Answer me!
Jesus, will you shut up?
หุบปากสิ
We're taking you to your lawyer.
No way!
Right after we clean you up first.
แกจะทำอะไรฉัน หุบปากเออ
Damn, better reach him fast before they kill him.
แม่งซ้อม เฉย เราต้องไปช่วยเขาก่อนที่เขาจะโดนฆ่าครับเอเดนบอกงี้นะ
That's a problem.
ฮะ
Some guards just took our guy.
Fuck.
Get to the survival investment ไปที่เบสเมนต์ของผู้รอด
Basement. They're in the basement.
อู้อู้อู้ไอ้เชี่ย นั่นไง ไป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  เอ้ย นั่งดิวะ ยืนทำหอยอะไรเล่า ไม่มันยืนวะ ลิฟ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  รอลิฟลิฟ อะไรอะ เข้าไปแล้ว โอ้ย กูเข้าก่อนแล้ว กูเข้าเลย ไม่เห็นละเซ่ ไม่เห็นละเซ่ ไงล่ะ ใช่เล่นที่ไหนล่ะครับแม่ ทำไมมันมืดงี้วะ
Seems like there's quite the little crooked operation being run out of this joint. Look at you bringing justice back to the prison system.
Floor's empty. Door's wide open.
No silent alarms have gone off.
โอเค แฮก
Watch your back.
เฮ้ย ได้ยินเสียง เอื้อเอื้อเอื้อ โดนซ้อม
What's a couple of bottom feeders doing at the stadium?
มันซ้อม มัน ซ้อมเพื่อนเรา
Doing a deal without cutting us in? Think we don't have friends in high places?
ลอง ไปครับต้องไปช่วย
They expect a cut too. No!
กดย่อตัวไงวะ ลืมแล้วอะ กดย่อตัวไงวะ แป๊บนึงนะครับ
Lying.
อ่า
Before. Think we won't leave you for dead too?
หาไม่เจอว่ากดย่อตัวไง
I can't take no more.
มี
I'll tell you what I know.
มันกดย่อตัวไงวะ อ่า อิน อินเทอร์ลูอ๋อ
And your buddy? What happened to him?
อันนี้
Where is he now?
ทำไปแล้ว มีปืนให้เราด้วยครับ จะให้เราบูแล้วใช่ไหม เก็บปืน เข้าไป เราต้องไปช่วยเพื่อนเราครับ แน่นอนอยู่แล้ว ไม่ใช่เพื่อนหรอก แต่ว่ามัน
Come on, give yourself up.
โอ้ ให้บูได้แล้วใช่ไหม ตายไปก่อนเลยมึง คนแรกเลย คนแรกเลย
Do you really want to go home in a body bag?
แมน ดาวแมน ดาว อืม หัวแตกไปดิ
Officer down!
หัวแตกไปดิ
Come in on his side. Move!
อืม ยิง ยิงไม่โดน ยิงไม่ทัน ไอ้นี่เหรอ
You don't have a chance.
นี่หลบ หลบอะไรของมึงหลบอะไร
Officer's been shot.
อืม จะเอา
You're open. Stay down. I need backup now.
ไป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  ไปต่อไป มันยังไม่รู้ครับเรามาตรงนี้แม่
This is fucked. Shots fired.
ยิง
You're in the line of fire.
ยิงหาอะไรกัน ยิงหาอะไรกัน ยิงหาอะไรอ่ะ นี่ไง กดโฟกัส โฟกัส มา มา โผล่หัวมา โผล่มา หนึ่ง สอง สาม โอ้ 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 เอาดิ เอาดิ เรียบร้อย เฮ้ย อันนี้อะไรวะ มีตัวเฮียด้วย เกาะหนา กูไม่กลัวมึงหรอก เอาไปสองนัด สามนัด สี่นัด ห้านัด โอ้โห เชี่ย ชิบหายแล้วไง อืม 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 แป๊บนึงนะ กดแท็บ กินยา กินยา ยาเพิ่มโฟกัสบูสต์นะครับผม เดี๋ยวเราออกมาตรงนี้เราใช้โฟกัสแล้วก็ยิงหัวมัน ใช้โฟกัสยิงหัว โฟกัสดิ โฟกัส ยิง ยิง โอเค ตาย นอนอ่ะ นอนอ่ะ What the hell is my backup โอเคครับ เราไปกันต่อ อื้อหือ แม่งหนีอ่ะ
I didn't sign up for this shit!
อืม อืม เออเอาดิ
Heads down!
เอา ดิ
He's hit!
มา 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 โผล่หัว มา ดิ โอเค ปืน ปืน เก็บ เก็บ เก็บปืน โอเคครับ ตอนนี้ ให้เราไปไหนต่อฮะ เรามาดูข้างบนกันดีกว่า โอเค นี้ก็เก็บไม่ได้ โอเค อันนี้ระเบิด ไปกันต่อครับ อีกสาม อุ้ย ปืนนี้ยังไม่มีก็ต้องเก็บ แม่อาวุธครบเครื่อง โอเคครับ เก็บทุกอย่างที่ขวางหน้า unlock โอเค ไงต่อ อ่า ชื่ออะไรนะ ไลออนโซ ช่วยด้วย
Somebody!
ใครก็ได้ช่วยด้วย
Relax.
You're inside.
ใจเย็นใจเย็น
How'd you get inside, man?
แกเข้ามายังไงเนี่ย
It was pretty simple.
มันเป็นอะไรที่ง่ายมาก
These high-tech security prisons, they make it quite easy, really.
เพราะว่ามันเป็นคุกที่ไฮเทค มันเลยทำให้อะไรง่ายๆขึ้น
Have we met?
เราเคยเจอกันไหม
What?
Have we met?
เราเคยเจอกันเปล่า
Uh,
ไม่ไม่ไม่
no.
ฉันไม่เคยเห็น นายเลยนะ
No, I never seen you, man.
Hmm.
อืม
Yeah, I didn't think so.
ฉันก็คิดเหมือนกันนะ อ้าว แล้วจะถามทำไมวะ
So you're in here for
เออ แก อยู่ที่นี่มาหกสิบวันใช่ไหม
sixty days. Good behavior, you're out in thirty. <clears throat>
อะไร ถ้าพฤติกรรมดีออกวันที่สามสิบเหรอ
What does that say?
งงวะ
sixty years?
sixty year
What are you doing, man?
I'm just showing you an alternate future. You know, in case you get the urge to share your stories or make a deal with the cops.
อื ม มัน พระเอกเรากลั่นแกล้งเปลี่ยนเป็นหกสิบปี
We're clear, right?
เพื่อที่ให้ไอคนนี้มาร่วมมือกับเราครับ
I need a unit up to the laundry. We've lost communication. Copy. We're on it.
โอเค เรามาหาคนร่วมมือ
Jordy, it's done.
จอร์ดี้เสร็จ
Fantastic.
แล้ว
I'm guessing you're eager to get out of there?
เยี่ยม มาก
There's a care package on its way for you.
ต้องออกไปจากที่นั่นเดี๋ยว
Where?
นี้
Don't worry, you'll see it.
โอเค ไปกันเลย อันนี้คืออะไรเอ่ย อะไรวะ อะไรอะ เวน ตัดฉาก ตัดฉากครับ มืดเลยครับ อ่า มาแล้ว มาแล้ว ตึงตึง ไงต่อเอ่ย อ๋อ เสร็จแล้ว คือจะให้กดทำหาเลยวะ ไปทางนี้ใช่ไหม ไม่ใช่ ไม่ใช่ อ๋อ มันต้องไปทางประตูใหญ่ โอเค เค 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 ไงต่อ อ๋อ เข้าทางนี้ใช่ไหม เก็บของครับ อันนี้ audio lock แล้วก็กด กด skip ไป skip ดิ skip skip โอเค unlock อ่า ประตูเปิดครับ ไปต่อ โอ้ โอ้ police police ตำรวจ ตำรวจไงต่อ Escape อ๋อ ขับรถหนีไปได้เลยสินะ ไปครับ ขับรถดิ ไปเลย ลงทางนี้ได้ไหม ลงได้ไหม โอ๊ย แหลกขอโทษ ลงมาเรียบร้อยแล้ว โอ้โห รถยังตั้งได้ครับแม่ จังหวะนี้ไม่ธรรมดาจริงๆ ตอนนี้ต้องหนีตำรวจครับผม นะครับ จังหวะนี้ก็หนีตำรวจจนจะออกเส้นทางได้แล้วนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้เราหนีพ้นเรียบร้อยแล้ว ครับ
That plan actually worked.
โอ้โหเป็นอะไรที่สุดยอดครับ
Identity's safe.
ขับรถพุ่งออกมาจากบนตึกครับแม่
Now, Lina's attackers.
ไม่ตายเลย
I want the one responsible.
โอเค ไงต่อ
Damien bragged about a second hacker. Someone else inside the Merlaut. Need to find out what Damien knows.
ฉันต้องหาว่าเดเมียนรู้อะไรมั่ง โอเค เราคงจะต้องไปตามสืบเดเมียนต่อว่ายังไงอะไรที่ไหนอย่างไร ทุย โอเค Progression Reward ดูหน่อย แอคหนึ่ง จบแล้วใช่ไหม แอคหนึ่ง โอเค แอคหนึ่งมีทั้งหมด เก้า mission นะครับผม ก็จบแล้วนะครับสำหรับ แอคหนึ่ง เดี๋ยวมี แอคสอง แอคสาม แอคสี่ และ แอคห้า แอคห้าเหมือนเป็นแค่ตอนจบมีอันเดียว อันนี้มี สิบห้า หก แปด หก ยาวครับ เราอยู่กันอีกยาวครับสำหรับเกมนี้ แม่ ยาวแน่ๆ โอเคครับ ก็เรียบร้อย เดี๋ยวมามาดู
Aiden, we had a very unpleasant meeting.
อ่า เด เมียนโทรมา
Well, I didn't kill you.
We used to get along. I taught you so much. Look at you, big-time hacker now. Is that you in the news? The vigilante?
You mentioned a second hacker at the Merlaut job, but we already knew there was another hacker. You found something new.
Ah, intriguing, isn't it? Come, let's meet and I'll explain.
Tell me. Then I'll consider meeting.
Oh no. My information, my rules. Besides, we need to make up for last time. I'm very excited, Aiden. Come soon.
โอเค เดเมียนบอกให้เราไปเจอครับ ถ้าเกิดอยากรู้ข้อมูลนะครับ เอเดนก็บอกว่าให้บอกมาก่อนข้อบอกมาก่อนข้อมูลอะไรจะได้ตัดสินใจว่าจะไปดีไหมอะไรอย่างนี้ เอเดนก็บอกว่าข้อมูลของฉันก็กฎของฉัน โอเค สรุปก็คือ เอเดนจะต้องไปเจอกับเดเมียนครับ แน่ๆครับ แน่นอนครับ แม่ part หน้าครับ เจอกับเดเมียนแน่ๆ โอเค เราจะพูดซ้ำทำไมหลายรอบครับ โอเคครับ ตอนนี้ก็จบสำหรับ part นี้แล้วนะครับผมก็ โอเค ใครชอบก็อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับผม ก็วันนี้ไปไปแล้วครับ สวัสดีครับผม บาย